หอยนางรมโคตรยักษ์ ใหญ่มากนี่ทุกคนเอาใส่ไปแบบนี้เลยนี่ อร่อยเฉยยัดเค
พี่เสือมาแล้ว พี่เสือมาแล้ว
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมทุกคนครับตอนนี้มีระบบสมาชิกเข้ามาใหม่ครับผมใครที่สนใจสมัครสมาชิกนะครับผมมีอยู่ทั้งหมด2ราคาครับผมทุกคนแบบที่1นะครับผมก็คือ20 บาทต่อเดือนนะครับทุกคนจะได้รับ Baby Tiger หรือว่าเสือน้อยครับผมทุกคนจะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปหรือใต้ภาพในชุมชนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับจะมีไอคอนหลังชื่อตัวเองนะครับผมเริ่มต้นที่เสือน้อยนะครับผมแล้วระยะเวลาเนี่ยก็จะได้ตามนี้เลยนะครับเวลาพี่เสือ stream สดเนี่ยก็ยังมีอีโมจิครับที่ให้เลือกเท่ๆนะครับในการพิมพ์ stream ใน stream สดด้วยครับทุกคนแบบที่2นะครับผมก็คือ100 บาทต่อเดือนครับผมก็จะได้เป็น Teen Tiger หรือว่าเสือวัยรุ่นนั่นเองนะครับทุกคนเวลาพี่เสือ stream สดเนี่ยสำหรับเสือวัยรุ่นเนี่ยก็จะสามารถนะครับมาเล่นเกมกับพี่เสือในขณะที่ stream ได้แบบสดๆเลยครับทุกคนรีบมาสมัครกันเยอะๆครับทุกคนเจอกันนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมวันนี้อยู่ในช่วงเสือกินแซ่บครับผมทุกคน หลายๆคนคงไม่ได้เห็นนะครับผมในการที่เราจะมากินคนเดียวแบบนี้นะครับผมนานๆทีนะครับทุกคนวันนี้ครับเราเนี่ยจะมาลองกินแบบแซ่บๆครับผมให้ทุกคนได้ดูแล้วก็กินไปแล้วก็พูดไปนะครับใครมีอะไรถามนะครับคอมเมนต์ลงข้างใต้ล่างนี้นะครับผมในพี่เสือเนี่ยก็จะอ่านคำถามต่างๆอะไรเงี้ยในช่อง YouTube นะครับเวลาคนถามอะไรมาแล้วก็กินไปด้วยถามไปด้วยนะครับคลิปนี้ดูไปเรื่อยครับแล้ววันนี้นะครับผมพี่เสือเนี่ยมีหอยนางรมยักษ์ครับผมทุกคนนี่โอ้โหบอกเลยใหญ่มากตัวใหญ่แบบเกือบเท่าฝ่ามือครับทุกคนดูดิ แต่ว่าราคาเขาค่อนข้างแพงอยู่นะครับแล้วก็วันนี้มีน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผมนี่แล้วก็จะมีกระเทียมเจียวนะครับผมกระเทียมหอมเจียวนะครับผมแล้วก็จะมีพริกเผานะครับผมนี่แล้วก็จะมีน้ำเปล่า <laughs> โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็จะเป็นการท้าทายอีกวันหนึ่งนะครับหลังจากที่ท้องเนี่ยค่อยดีขึ้นมานะแล้วก็จะมีผักสลัดครับผมทุกคนนะโอเคทุกคนเราจะไปกินกันเลยวันนี้เราจะรอดหรือเปล่านะครับผมมาดูนะหอยนางรมสดๆนะครับผมออกมาจากเต้าเลยนะครับ จากทะเล โอ้โห นี่ครับดูดิ ใหญ่มากเราจะทำการจิ้มออกมา สดมากทุกคนเฮ้ยมีไข่มุกปะเนี่ยเอาไม่ใช่เปลือกมันธรรมดาโอเคทุกคนเราก็เอาออกมาแล้วครับผมนี่ นะเราก็จะทำการใส่ น้ำจิ้มไปเลย ป๊าบ เขาต้องใส่กระเทียมเจียวด้วยใช่ไหม
ใช่
นี่พริกเผาด้วยไหมนี่ครับทุกคน มาพี่น้อง อร่อยเฉย มันแค่เฮ้ยไม่คาวเลย คืออย่างเงี้ยผมสั่งมานะครับประมาณ3 วันแล้วผมคิดว่าจะรอดไหมเนี่ยเพราะว่าเราไม่ว่างถ่ายเนาะสรุปอุ้ยโอเคมากเลยอ่ะ ตัวที่2ดูดิ ใหญ่มากทุกคนโอ้โหน้ำจิ้มก็แบบอร่อยมากทุกคน มาเดี๋ยวเราจะทำแบบกินบนอันนี้เลยแล้วกันเนาะเราล้างแล้วนะครับผมเราทำการล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะโอเคครับผมนี่ พริกเผานะแล้วก็ มีกระเทียมเจียวนะครับผม โอเค อร่อยมาก ฟินอ่ะอยากจะบอกว่าตากล้องชอบหอยนางรมมากครับตอนนี้นั่งกลืนน้ำลายแล้ว นี่ครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะอ่านคอมเมนต์ไปด้วยกินไปด้วยแล้วกันนะครับผมคอมเมนต์ต่างๆที่เม้นลงมาในช่องพี่เสือเนาะนี่เราไปดูคลิปที่ผ่านมานะครับเป็นคลิปจระเข้มีคนถามว่าเนื้อจระเข้อร่อยไหมก็อร่อยนะครับ อร่อยมากมากหรือเปล่าไม่ใช่นะ <laughs> ก็กินได้นะครับอุ้ยทุกคนดูหอยตัวนี้ดิ โอ้ยเป็นแบบหอยแฝดปะ
ใช่
เนี่ยมันติดกันนะครับผมแม่ลูกหรือเปล่าโอ้โหผมจะได้ลูกแฝดไหมเนี่ย มันสุดยอดมากครับ สุดยอดมากเอ้ยแต่หอยนางรมต้องกินกับกระเทียมกับพริกเผาเนาะ
แล้วก็ใบกระถินด้วย
ใบกระถินโอ้ยทุกคนใหญ่จริง
ใช่
โอ้โหใหญ่มากนี่ครับ ตัวนี้นะครับผมราคาประมาณ10ตัวประมาณพันอะตกประมาณตัวละ100นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ผมจะห่อในผักแล้วกันนะไม่มีกระถินนะครับเราก็กินสลัดไปก่อนนะครับนี่ ครับ อร่อยมากคุ้มค่ากับราคาจริงๆสุดยอดทุกคนขอสาวกหอยนางรมหน่อยครับโอ้โห ดูนะ นี่ทุกคนเอาใส่ไปแบบนี้เลยนี่ หอยนางรม นี่พริกเผา อร่อยมากเขาบอกว่ามันเป็นยาโดปใช่ไหม
ใช่มันจะแบบมีอารมณ์มีกระตุ้นสักหน่อย
สวยและอยู่กับไอ้บอยด้วยสวยและ
โอ้ ไอ้บอยล็อกต้องรอ
คนกูล็อกก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์นะครับว่าช่วงนี้เนี่ยเบื่อพี่เสือไหมเบื่อคลิปแบบไหนอยากดูคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับพี่เสืออ่านทุกคอมเมนต์นะครับอ่านทุกคอมเมนต์นะครับอาจจะมีว่างกดหัวใจบ้างไม่ได้กดหัวใจบ้างต้องขอโทษนะครับทุกคนนะแต่ว่าอ่านทุกคนแล้วก็สนใจทุกคนนะครับก็ช่วงนี้พี่เสืองานค่อนข้างเยอะเนาะก็แบบคิดคอนเทนต์สนุกๆได้ไม่ทันนะครับผมแล้วก็บวกกับอยู่สุรินทร์ด้วยเนาะก็มาหาคุณพ่อคุณแม่นะครับมาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่บ้างนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่เลยนะครับโอ้ทุกคนอร่อยจริงอ่ะ พริกเผาทำไมมันถึงไม่เผ็ดอ่ะช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมเพราะอะไร ทำไมมันถึงไม่เผ็ดอะครับ เกือบแล้วเกือบสดแล้ว อร่อยจริงอ่ะผมว่านะที่เด็ดเลยน่ะคือพริกเผามันเข้ากับตัวหอยนางรมมากนะครับโอ้โหแต่ละตัวแบบบิ๊กะบิ๊กะ ปกติผมไม่ค่อยกินนะหอยนางรมนะครับปกติจะเห็นแต่บอยกินผมชอบเฮ้ยมันอร่อยยังไงวะอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยได้กินไงผมมากินทีผมจัดตัวใหญ่เลย <laughs> เนี่ยทุกคนโอ้โหเต็มจานเลยครับ ใครอยากดูคลิปแบบไหนนะครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับทุกคนคอมเมนต์ได้เลยนะครับ นะฮะ สุดยอด ท้องพี่เสือไม่ค่อยจะดีเนาะอาจจะแบบกินอาหารแซ่บๆได้ไม่บ่อยนะครับนานๆทีอย่างเงี้ยครับ นี่ครับทุกคนโอ้ ตัวนึงครับ โอ้โหใหญ่มากเปลือกอะ โอ้โห นี่ครับ โคตรฟิน อ่ะเดี๋ยวผมให้บอย3ตัวแล้วกันนะครับทุกคนก็คลิปนี้นะครับเราก็มากินกันมาพูดคุยกันมาคอมเมนต์กันนะครับทุกคนว่าแบบอยากให้พี่เสือทำคลิปอะไรแกล้งอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนคอมเมนต์นะครับไม่อยากให้ดูเฉยๆทำไมถึงอยากให้ทุกคนคอมเมนต์เพราะว่าทุกคนคือส่วนหนึ่งของห้องพี่เสือไงเข้ามาคอมเมนต์มาพูดคุยกันเป็นพี่เป็นน้องกันอะไรเงี้ยครับมาคอมเมนต์อยากดูคลิปแบบนี้นะพี่ผมรับฟังทุกอย่างด่าผมก็ได้ว่าผมก็ได้ชมผมก็ได้ได้หมดเลย
ให้แสดงความคิดเห็นนะ
ใช่อยากให้ทุกคนคอมเมนต์ทุกคลิปเลยนะพี่เสือลงคลิปนี้อ้าวรู้สึกยังไงคลิปนี้คอมเมนต์เลยหรือว่าอยากดูคลิปอะไรอะไรจะเอาแต่ใจยังไงได้หมดผมจะอ่านผมทำได้ผมทำผมทำไม่ได้ผมก็ไม่ได้ทำนะครับแต่ว่ารับฟัง FC ทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือว่าแฟนเพจนะครับต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบเข้ามาติดตามกันหรือเข้ามาดูกันนะครับขอบคุณจริงๆครับโอเคสำหรับวันนี้มีอะไรมากครับอยากให้ทุกคนคอมเมนต์กันว่าคลิปต่อไป ให้ผมกินอะไรมันมีหอยแครงยักษ์ด้วยนะครับทุกคนหอยแครงยักษ์ถ้าอยากดูนะครับขอคนละ1ไลค์พอนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมให้น้องกินแล้วที่เหลือนะครับเนี่ยแบ่งไว้ให้น้องแล้วนะครับไม่กินหมดก็กินได้แต่ว่าแบ่งกันนะอยู่ด้วยกันโอเคทุกคนไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย